สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ อัปเดตข่าวสารวงการวอลเลย์บอลกันนะครับผมสำหรับในเดือนหน้านะครับ ทีมชาติไทยของเรานอกจากจะมีการแข่งขันรายการใหญ่นั่นก็คือวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2024 นะครับ ซึ่งจะประเดิมสนามในการแข่งขันที่ประเทศบราซิลในช่วงกลางเดือนนะครับสักประมาณวันที่ 15-16 นี้เนาะนะแต่ว่าก่อนหน้าที่จะชุดใหญ่ลงสนามเนี่ยยังมีน้องๆชุดเล็กนะครับนั่นก็คือทีมชาติไทยชุด U20 นะครับที่จะเดินทางไปแข่งขันวอลเลย์บอลรายการ Invitation รายการพิเศษนะครับที่ประเทศเวียดนามนั่นก็คือ VTV บิงเดียนคัพ 2024 นะครับซึ่งรายการนี้ก็จะกลับมาแข่งขันกันเป็นครั้งแรกในรอบกี่ปี 4 ปี 5 ปี ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ารายการนี้แข่งครั้งสุดท้ายก็คือตั้งแต่ปี 2019 นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับที่เข้ามาโลกของเราเนี่ยตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาทำให้รายการนี้ก็ถูกเลื่อนแข่งขันหรือว่ายกเลิกมาเรื่อยๆนะก็ไม่ได้แข่งมาเลย 2020 21 22 23 ไม่ได้แข่งนะฮะแล้วกลับมาแข่งอีกทีก็คือในปีนี้นะฮะ 2024 รายการนี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์พิเศษของเวียดนามนะครับโดยจะมีสโมสรในลีกเวียดนามเนี่ยเป็นทีมยืนนะแล้วก็เขาจะเชิญสโมสรหรือว่าทีมอื่นๆจากต่างประเทศเดินทางไปทำการแข่งขันกันก็เป็นรายการที่ถือว่าได้รับความนิยมอย่างสูงอีกหนึ่งรายการของที่เวียดนามนะครับนอกจากรายการ VTV ครับซึ่งก็เป็นรายการของทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่นะที่เขาจะเป็นรายการ Invitation เชิญทีมต่างๆมาเล่นกันนะรายการนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแมตช์นะฮะแต่ว่าเป็นแมตช์ของสโมสรนะครับสำหรับ VTV บิงเดียน 2024 นะครับจะแข่งขันในระหว่างวันที่ 11 ถึง 19 พฤษภาคมนะครับ 2567 ที่เมืองดักลักประเทศเวียดนามนะฮะแล้วก็รายการนี้จะมีทีมชาติไทยในชุด U20 เดินทางไปแข่งขันด้วยนะฮะซึ่งน้องๆ U20 ทีมชาติไทยเนี่ยก็เข้าเก็บตัวฝึกซ้อมน่าจะพร้อมๆกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะก็คือตั้งแต่จบวอลเลย์บอลไทยลีกมาแล้วนะก็เข้าไปฝึกซ้อมกันแต่ว่าน้องๆเนี่ยก็ยังมีรายการแข่งหลายแมตช์นะฮะแม้ว่าจะเข้าไปซ้อมแล้วก็ยังมีพวกกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับมีการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็กเยาวชนที่เพิ่งแข่งจบไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังมีให้ได้เล่นกันอยู่เวลาฝึกซ้อมก็อาจจะน้อยนิดนึงแต่รายการนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์เขาเรียกว่าอุ่นเครื่องกระชับมิตรนะฮะแล้วก็ไปทดลองทีมแล้วกันนะฮะจะได้รู้ว่าจุดแข็งจุดอ่อนของเราเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนบ้างแล้วก็ที่สำคัญเราจะได้เจอคู่แข่งที่เป็นทีมจากต่างประเทศวันนี้จะมาพูดถึงประเด็นนั่นก็คือเรื่องของพี่หน่องนะครับปลื้มจิตร์ ถินขาวอดีตนักตบเจ็ดเซียนของทีมชาติไทยนะครับที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับพี่หน่องเนี่ยเดินทางไปแข่งขันวอลเลย์บอลที่เวียดนามมาเนาะ2รายการไป2รอบด้วยกันนะฮะแล้วก็เป็นการไปเล่นลีกต่างประเทศครั้งแรกใน รอบหลายปีเลยนะคือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยพี่หน่องปลื้มจิตเนี่ยไปเล่นลีกต่างประเทศเนี่ย ครั้งสุดท้ายก็คือ น่าจะปี 2014 เลยนะครับในการเล่นให้กับ สโมสรใน อาเซอร์ไบจานนะชื่อทีมมันจะอ่านยากๆนิดหนึ่งอิกติซัชชิบากูนะพอจบการแข่งขันฤดูกาลนั้นเหมือนพี่หน่องก็จะกลับมาเล่นให้กับซูพรีมนะฮะในวอลเลย์บอลไทยลีกฤดูกาล 13-14 ในช่วงปลายๆแล้วก็ซูเปอร์ลีกนะฮะก่อนที่ปีถัดไปเนี่ยพี่หน่องจะย้ายไปเล่นให้กับบางกอกกลาสนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพี่หน่องไม่ได้ออกไปเล่นต่างประเทศเลยนะฮะคือพี่กิฟต์เนี่ยยังมีบ้างพี่กิฟต์อาจไปเล่นให้กับ VTV บิงเดียลองอันนะครับช่วงระยะเวลาหนึ่งนะฮะช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าพอมาเป็นรายของพี่หน่องเนี่ยแทบจะเรียกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่พี่หน่องไม่ได้ไปเลยนะจนกระทั่งนี่แหละนะครับพี่หน่องกลับไปเล่นลีกต่างประเทศอีกครั้งในวัย 40 ปีให้กับตงตินบิงเฟือกนะฮะในฤดูกาลนี้นะฮะก็ไปเล่นลีกเวียดนามนะฮะก็พาทีมนำจ่าฝูงอยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการก็คือฮุงเวิร์ครับซึ่งก็จะเป็นแมตช์ ที่เขาจะเอาทีม ที่จบ1ใน4ของลีกเนี่ยมาเล่นกันอีกรอบนึงนะอันนี้ก็ไม่ใช่ลีกแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์พิเศษที่ก็เขาเซ็นสัญญาพี่หน่องไว้2รายการนี้นะครับส่วนในการแข่งขัน VTV บิงเนียนครับพี่หน่องจะได้กลับไปอีกครั้งนะครับแต่ว่าจะไม่ได้กลับไปในฐานะนักกีฬาและจะได้เป็นทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยในชุด U20 นะครับที่จะได้ไปเล่นในรายการนี้นะครับผมโดยทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยเท่าที่สอบถามข้อมูลมานะครับมีทั้งหมด3คนด้วยกันนะครับคนที่จะเป็นเฮดโค้ชนะครับนั่นก็คือโค้ชตีนะครับธนกฤษชัยภัทรจินดาหัวหน้าผู้ฝึกสอนจากโรงเรียนสุรานารีวิทยานะครับจะได้เป็นเฮดโค้ชในรายการนี้นะครับซึ่งก็โค้ชตีก็เคยพาทีมสุรานารีนะครับโรงเรียนเนี่ยได้แชมป์ในวอลเลย์บอล 14 ปีแล้วก็วอลเลย์บอล 16 ปีในประเทศไทยนะครับแล้วก็ผลงานของสุรานารีหรือว่าจังหวัดนครราชสีมาในช่วงที่ผ่านมาก็ได้เข้าชิงในหลายๆรายการแล้วก็สตาฟโค้ชอีกหนึ่งคนก็คือโค้ชด้วงนะครับกฤติเดชอาจวิชัยนะครับโค้ชจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ก็เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมงานผู้ฝึกสอนด้วยนะครับซึ่งโค้ชด้วงก็เคยเป็นเฮดโค้ชให้กับทีมชาติไทยในหลายๆชุดนะครับทั้งทีม U18 U19 นะฮะโอ้หลายชุดนะฮะจันด้วงก็เคยเป็นเฮดโค้ชด้วยรอบนี้ก็น่าจะได้เป็นผู้ช่วยนะแล้วก็อีกคนนึงนะฮะอย่างที่บอกไปนั่นก็คือพี่หน่องปลื้มจิตถิ่นขาวนั่นเองที่จะได้มาเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยในชุด U20 เดินทางไปเล่นที่เวียดนามแต่ว่าคราวนี้อย่างที่บอกไปไม่ได้เป็นในฐานะนักกีฬาแหละจะเป็นในฐานะของทีมงานผู้ฝึกสอนนั่นเองส่วนในรายของนักกีฬานะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันว่าทีมงานผู้ฝึกสอนเนี่ยทั้ง3ท่านเนี่ยจะมีการเลือกนักกีฬาคนไหนไปเล่นบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า U20 ในปีนี้นะครับปี 2024 เนี่ยเรามีศึกชิงแชมป์เอเชียนะที่จะแข่งขันในช่วงวันที่ 1-9 กรกฎาคมก็คืออีกประมาณ 3 เดือนนะฮะแต่ว่าเราจะมีรายการเนี่ยเป็นรายการทดลองทีมทดสอบทีมไปก่อนนั่นคือ VTV บินดิงที่เวียดนามนะฮะแล้วก็นักกีฬาของเราชุดเนี้ย U20 เนี่ยเป็นชุดที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะในศึก U19 ชิงแชมป์โลกปีที่แล้วนะฮะที่เราไปเล่นที่โครเอเชียแล้วก็ฮังการีเมื่อปีที่แล้วนะฮะแล้วก็น้องๆของเราเอาชนะจีนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะฮะแล้วก็มาแพ้ญี่ปุ่นแบบฉิวเฉียดเลยนะครับในรอบก่อนรองชนะเลิศก่อนที่สุดท้ายนะครับทีมสาวไทยของเราจะจบการแข่งขันในอันดับที่6นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอันดับที่ ดีที่สุดของเราครั้งหนึ่งเลยทีเดียวนะในรายการนี้นะโดยที่น้องๆในชุดนั้นนะครับก็แจ้งเกิดหลายคนนะครับมือเซตอย่างกนกพรนะฮะตัวตบอย่างวริศรานะครับหรือแม้แต่น้องบีมกาญจนารวมไปถึงออมทรัพย์พพัชยาด้วยนี่ก็เป็นบรรดาตัวหลักที่ทำผลงานได้ดีในการแข่งขันเมื่อปีที่แล้วพวกนี้ก็จะได้ขยับขึ้นมาเล่นในชุด U20 นะฮะแต่ว่าที่ผ่านมาแหละอย่างที่บอกไปว่าทัวร์นาเมนต์ของเราค่อนข้างเยอะนะครับในประเทศนะแมตช์ในประเทศเยอะก็เวลารวมตัวกันอาจจะไม่ได้เยอะมากอาจจะทีนี้ก็รอดูแล้วกันว่าการรวมตัวของทีมชาติไทยในชุดนี้จะเป็นยังไงใน ชุด U20 นะครับโดยการแข่งขัน VTV บินเดียนครับนะฮะจะมีทั้งหมด 8 ทีมด้วยกันนะครับมีสโมสรหลักของเวียดนามเนี่ยทั้งหมด 4 ทีมนะครับมี VTV บินดิงลองอันในฐานะเจ้าภาพนะครับมีตงตินบิงเฟือกนะครับทีมของพี่หน่องนะครับแต่ว่ารอบนี้พี่หน่องไม่ได้เล่นนะแล้วก็ยังมีโฮชัดดึกซางเหลาไก่นะครับซึ่งก็เป็นทีมของรองวุ้นทิชยาบุญเลิศนะครับมือเซตของไทยเราที่ไปเล่นในทีมนี้นะครับแล้วก็ยังมีเลียนเวียดโพสแบงค์นิงบิงนะฮะซึ่งก็เป็นแชมป์เก่าของลีกเวียดนามเมื่อ ปี 2023 นะครับแล้วก็มีน้องตู้เย็นในทีมนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับลองอันเนี่ยเป็นทีมที่จะมีเจินทิทันทุยนะฮะดาวตบตัวเก่งทีมชาติเวียดนามเขาจะกลับมาเล่นในรายการนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นการกลับมาเล่นในให้สโมสรเก่าในรอบหลายปีเลยนะครับหลังจากที่ก็ย้ายไปเล่นในญี่ปุ่นมานะ ส่วนอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมของเวียดนามก็จะเป็นทีมชาติเวียดนามชุด U20 ที่จะเตรียมตัวลงเล่นในศึกชิงแชมป์เอเชียเช่นเดียวกันนะครับส่วน3ทีมที่เป็นทีมเชิญจากต่างประเทศนะครับก็จะมีทีมชาติไทยชุด U20 ของเรานะครับแล้วก็จะมีเสฉวนซึ่งเป็นแชมป์เก่าเมื่อปี 2019 นะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมก็คือ PFU Blue Cat นะครับซึ่งก็เป็นต้นสังกัดของทางเจนทิทันทุยนะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองก็จะเดินทางมาเล่นในรายการนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะได้ PFU Blue Cat เดินทางมาเล่นด้วยโอ้โหน่าสนใจส่วนการแข่งขันเขาจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มละ4ทีมแต่ละกลุ่มก็เล่นแบบพบกันหมดอันดับ1ถึงอันดับ2จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับส่วน3 4ก็ไปเล่นในรอบจัดอันดับโดยทีมชาติไทยในชุด U20 เนี่ยจะได้อยู่ในกลุ่ม B นะครับร่วมกับตงตินบิงเฟือกเลียนเวียดโพสแบงค์นิงบินแล้วก็เสฉวนโอ้โหเราบอกว่าสายของทีมไทยเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะนอกจากจะมีแชมป์เก่าของลีกเวียดนามแล้วนะครับก็ยังมีทีมตงตินนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมแกร่งเลยแล้วก็ยังมีแชมป์เก่าเสฉวนด้วยอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าผลงานของน้องๆในชุด U20 จะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งก็รายการนี้ย้ำอีกทีเล่นวันที่ 11-19 พฤษภาคมนี้นะครับที่เมืองดักลักประเทศเวียดนามติดตามให้กำลังใจพี่หน่องนะฮะซึ่ง เมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่แกได้เป็นสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยด้วยนะ ซึ่งพี่หน่องเนี่ยเคยเป็นโค้ชให้กับมหาลัยต้นสังกัดนั่นก็คือม.กรุงเทพในการแข่งขันกีฬามหาลัยแห่งประเทศไทยมาแล้วนะครับผมแล้วก็รอบนี้เนี่ยจะได้มาเป็นสตาฟโค้ชน่าจะครั้งแรกเลยนะให้กับทีมชาติไทยหลังจากที่เพื่อนๆร่วมทีมในยุค7เซียนก่อนหน้านี้อย่างพี่นาวนาบัวแก้วก็เคยเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทยในเฉพาะกิจนะฮะ U23 เมื่อ ปี 2019 ในรายการนี้แหละนะครับ VTV บินดิงครับและก็น่าจะตามมาด้วยพี่นุชนะฮะนุสราต้อมคำแล้วก็ปีนี้เนี่ยพี่กิฟวิลาวันก็ได้เข้ามาทำทีมชาติชุดใหญ่แล้วรวมไปถึงพี่หน่องปีนี้ก็จะได้เข้ามาเป็นสตาฟให้กับทีมชุด U20 ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราติดตามผลงานของน้องๆทีมชาติไทยนะฮะในรายการนี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ